มาเบิ่งวิธีเอาโต่งขึ้น เอาขึ้นจากหอบแล้วมื้อนี้
มันมีผ้าครอบ
น้ำแห้งข้างนี้นี่
เรามาเลย
แถวต้อนท่วมหมดแล้ว
บ่
<laughs> ไปหมดแล้ว
เออ อยู่มาแล้วนะ
<laughs> เบิ่งวิธี โอ้สลามเข้า น้ำเข้าแล้ว
แต่มันคือพ่อไม่
โอ้ พ่อละบาทนี่ <laughs> นี่แหละวิธีเอาปลา เป็นเอิ้นว่าโต้งเนาะ เห็ดโต้งเห็ด โต้งเห็ดต้อนน้อยกว่านี้ก็สิเอิ้นว่าต้อน คันใหญ่ขึ้นมานี่เห็ดในห้วยก็สิเป็นโต้ง น้ำเข้าน้ำยังมา จนกระท่วมเลย อย่ามารอลุ้นมึง ปล่อยเอาไว้ก่อนยัน <laughs> เสียวเบิ่งไม้นี่กัน ขี้เหงื่อขนาดเนาะ โต
มันมี
เดี๋ยวมารอลุ้นกัน นี่ขึ้นมาละ <laughs> ได้ขี้เหงื่อวะ
นี่เป็นตัว
จะเดินต่อ
กำลังมาเนี่ยที่เดิน ตาย ไม่โดนอะไรบ่ได้บ่ชั่วโมงนี่ ประมาณนี้
น้ำกำลังมาเด้มันน้ำขึ้นเรื่อยๆมันหมดขี้เหงื่อหลาย น้ำมันยังบ่ลง
ไอ้ปอตุสลง
ได้แต่ป่าซิวป่านะตึกในหาต้อน น้ำมันยู่แหละ
น้ำอยู่แล้วตอนโตทำนี่แหละ
มันสิไปเบิดแล้ว
ป่ามันก็ลัดห้องแล้วบ่
ทีแรกมันสิออกมาทางที่อะไร
โอ้ข่าวก็แข็ง มันก็ เนี่ย มันก็มีแม่ไม่ได้
ที่เนี่ย
ข่าวอยู่
<laughs>
นี่นะ เก็บนี่ เก็บผม นี่มันใหญ่
ลูกปลากดเนาะ
โอ้ลูกกดไล
ลายอันนี้ลูกปลากด
ดึงโอ้นี่ไม่ใช่ น้อยก็น้อย
น้ำของมันแห้งใช่ไหม
กินแล้ว กินก็มีข้าวกินแค่นี้ มีหลาย คนเลย
ไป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 ถ่ายขึ้นละ ตกกี่ดอก <laughs> เดี๋ยวมาทาเบิงมาทารุ่นเบิง สิได้บ่ นี่แหละโต่งวิถีชีวิตบ้านๆเนาะหาอยู่หากินตามห้วยตามห้อง โอ้ปลาคอ
ท่วมแล้วทำไมยากเนี่ย โอ้
โอ้จับบ่ย่านกันเนาะ
เอา มันกำแหน่งเป็นยัง กำแหน่งเซ็ต
<laughs> บ่กล้าจับได้นี่
กำแหน่งเซ็ตได้ เบาหน่อยเป็นยัง
มีตัวใหญ่นะ
ฝนตกวัดมือ
<laughs> คิดว่ามันสิเช้าได้เช้านี้
บ่มี ตกจากอยู่เมื่อคืน
ลูกปลากดเนาะเลยเนาะคิดว่าปลาสะแงงปลานะ
โอ้ย ลูก ไปตัวน้อย
ปลาคอกัง
คอ เอาหน่อย
ปลาคอน้อยๆ ตัวใหญ่หมดเลย
ได้ตัวใหญ่อยู่ปะ
ไม่เห็นเลย
มีแต่ตัวน้อยเนาะ
ลูกมัน
มีแต่ตัวซ้ำนี้
แล้วทีนี้ปล่อยไปใหญ่น้อย ไปไปฝ่าคนคนอื่น
เนี่ยปลากัน คือบ่มีตัวใหญ่เนาะปลากดนี่
มีหรอกแค่นี้แหละ
แม่มันจะไปทางใด
ขายแล้วลงแล้วหมอน
<laughs> บ่อยู่ติ
ไม่อยู่แล้วมันวางไปเถอะ
แม่มันบอกแม่มันใหญ่ ขาดไพ่มาเลย
ปลาโต่ง
จะลูกมันเนาะ
มีตัวใหญ่
บ่อเรียกปลาคอนี่เลย มันลายได้ลูกปลาคอ
<laughs>
ตัวน้อย
ขนาดโทล่ะเล็ก
อันนี้
เอาขึ้นจากหอบแล้วมื้อนี้
เอ้ย ก็ได้
สองหอบใหญ่ๆเลย
สองเทื่อ
เออลงแต่คืนนี้หัว
แม่น้ำมาเศร้าเนี่ยน้ำ
โอ้ยบ่ไฟเข้าโต้งเข้าคืนตั้งแต่
<laughs> น้ำมาใหม่ซ้ำเนาะ
บ่ายโมงเขาถางเลยหั่น ผู้ดีแจ้ง อ้าวเสร็จแล้วตัว
ขายุนบ่ขาดเนาะเป็นขาดไปน้ำอยู่บ่
โอ้ขาดแล้ว
มันโดดก็ความใหญ่ขาเธอนะ
เอ๊ะว่าพอดี5 โมงจังแล้ว เดี๋ยว โอ้นี่น้องสะปะคอเด้เอาไปปล่อย
กินน้องๆ
ปลาข้อกั้งบ่หรือปลาข้อหยัง
คอง่าย
พ่อเอาอีกแล้ว
คอง่าย
พ่อใหญ่พ่อแล้วมันหักลูกมัน
เออ
ปล่อยน้องๆเลยทำ เบื่อไม่ดอกน้องสูงคันสูงปัน อยู่เบิดมาก่อน คันมันสูงมันเบื่อไม่ดอกคอ ลาด
ปลาปีนี้เนาะ
แล้วเอ้
กระดิ่งเหยียบเลย
หัวแป้บ่
โอ้พอหน่อยหลายนะ
ลูกมันเนาะมันลงจาก
หลายขนาดเนาะ
น้องหน้าเลย
มากินน้องสะวะ
อี ถิ่มลงไปซะดอก ให้มันสูงก่อน
มันไปได้ปลาคอเก่งแค่ไหน
ไปนะ ไปงานไปป่า
หลายขนาดนี้
ไปยากอยู่แล้วพอเนาะ คันสูงปานนั้นมันสั้นปานนั้นมันเข้าขึ้นไม่หรอก
อ๋อตัวลอย ตัวน้อยน้อยอันนี้
พอดีพอดี
เอา
ที่น้องๆ
มาแม่ตัวนี้นี่
อันนี้ใส่
โอ้
เอาอะไรเมื่อบ้านบ่
หลายเลยเนาะ
หน่อย
คอตัวใหญ่ มันมีตัวใหญ่
แต่ตัวใหญ่เบิดเอาคักเนาะ
<laughs> คอตัวใหญ่เก็บคัก
ตัวน้อยหน่อย
ปูน แกงขังเนี่ย
ตัดปลาข้อวะ นี่ ปลาดุกนา
หลักเอาคนขนม
ไปประคอเดี๋ยวหอมไม่ได้ประคอหน่อย
คนน้อย
เก็บด้วย
ยกหนูลูกมัน
อ่า
<laughs> ปลาหากะสีนั่นเนาะ
แม่หนึ่ง
อ่า
หากะสีออก
แม่หนึ่งจะพันโตจ้ะวะ มันน้อยได้ น้ำบกพ้นมานี่แค่ ตอน
โอ้ยไปเบิดแล้วแหละ
บ่ไปที
ไป
บ่ไปแล้วมั้ง
มันตึงอยู่หันมันน้ำลุกมันกันไหลลงระบาด
มันสิลัด มันสิลัดลงมาหนองพี่นะ
เอา
มันออกพุ่นแล้วนาใส่ตรงคงพุ่นใส่พุ่น
อืม <laughs>
เป็นหยะแล้วมัน
เออตรง
โตสมเพชรพุ่น
กาเนาะอยู่หันเนาะ
เออ
อ่า
เต็มแล้วพุ่นเขาได้แล้วพุ่น
อืม
น้ำท่วมห้องให้บุญ
หมูมีตัวใหญ่เนาะปลาคอใหญ่กัน
นี่
มันใหญ่ป้าตัว
พอแต่ลูก
พอดีได้ ตาตรงแล้วของมันใหญ่
มันใหญ่ได้ลายซ้ำได้ลูกมันนี่พวกนี้
<laughs> ยามม่วนแล้วเนาะ
โอ้ ย่อไปจะขึ้นไปได้แล้ว
แล้วเทื่อมันยังบ่ลง
มันคือนี้ปี ปลาคอดละปีนี้มันแล้ว
สมมัน บ่มีฝนหัวปีแล้วเนาะ มีฝนหัวปีคักแล้ว
กุ้งออก กุ้งคือเข้ามา เนี่ย
กุ้งก็ติดเนาะ เข้าเสย
เอาน้ำลงไปแล้วมันเข้าแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว เอา
ปรากฏมีแต่ลูกปลานะปีนี้
ลูกมันหลาย
มีแม่
ตักเอามันจะบ่ยานไป ไปแล้วผมลุยไปแล้วเลยตัวน้อย โอ้ บังให้แล้วกับถึกผล
โอเคมันอยู่ให้หน้าลงมาทัน
บาทหนึ่ง ยกบาทหนึ่ง
โอ้ยังบ่ซ้ำมันตัวนี้เลยนี่
ยังบ่ซ้ำบ่
บ่ ซ้ำงวดก่อน บัดก่อนมันก็นี่ว่าหลายเติบได้
กระดูก
ปลาดุก10ปลายพุ่นล่ะ
มาบ่ทันซะเนาะ มาบ่ทันตอน ได้ผ่า
เออเบิ่ง
หลายขนาดเนาะลูกแม่หนึ่ง
ทางคณะโทรหลังมาย่ำไว้เป็นปลาเปี้ยง ขณะนี้คนแล้วเต้นอยู่
เฮ้ยไปเลย
มีไผออกมาบ่บัดนี้ หรือว่ายังสิมีออกมาอยู่บ่
ฮะ ว่า
อ้าวมันคือแดงตัวอันนี้ปลาหยัง
กระดูกหน่อย
โอ้มันตายนะ
ยัง
โต่งหะคอมัน
มันอยู่ตื่นโมงโดนแล้ว โดน โดนแล้วตื่นโมงแล้ว
ได้อยู่จัก30พุ่น
ยังนะดีบักกะได
นี่ก็ยังไปกระลายน่ะ มีแต่ลูก
ที่จะนำไว้ มือปล่อย มือเปล่าไว้อยู่บ้าน
<laughs> หนองในเฮือนน่ะบ่
เออน้องเฮือน
เออ อยู่อยู่ดอกซะ
อยู่คันมันสูง
โอ้ยลูกมันเท่านั้น